หลังจากที่ผมนำเรื่องราวของม้าไทยพื้นบ้านในจังหวัดลำปางมาให้ได้ชมกันไปแล้ว คราวนี้ขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเสน่ห์และเอกลักษณ์ที่พอคนมาเยือนจังหวัดลำปางต้องนึกถึง นั่นคือรถม้าลำปางครับ รถม้าลำปางเริ่มขึ้นมีตั้งแต่สมัยในรัชกาลที่ 4 ที่เข้ามาพร้อมๆกับทางรถไฟ เรียกว่ามีรถไฟที่ไหนมีรถม้าที่นั่น ในสมัยก่อนเมืองลำปางเป็นเมืองศูนย์กลางในการกระจายสินค้าทางภาคเหนือไปยังประเทศจีน ลาวและพม่าและเป็นเมืองที่เป็นแหล่งผลิตล้อเกวียนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ดังนั้นเป็นอีกเหตุผลหนึ่งครับ ที่ทำไมรถม้ายังมีอยู่ทั่วในจังหวัดลำปาง ชื่อรถม้าที่ใช้เรียกพาหนะชนิดหนึ่งในเมืองไทย เป็นการจำกัดลักษณะของการใช้รถชนิดนี้ว่าจะต้องเทียมลากด้วยม้าเพียงอย่างเดียว จะใช้วัวควายหรือสัตว์อื่นๆแทนไม่ได้ วัสดุหลักและหัวใจของรถม้าก็คือล้อเกวียนที่ทำมาจากไม้ ซึ่งไม้ที่ใช้ต้องเป็นไม้เนื้อแข็งอย่างไม้ประดู่ และใช้มือในการประดิษฐ์และประกอบชิ้นส่วนต่างๆ เพื่อให้ได้รถม้าขึ้นมา1คันครับ
สำหรับการทำรถม้าก็เริ่มจากแบบการเขียนแบบก่อนนะครับ ก็ถอดแบบว่าจะเอาขนาดไหนขนาดไหน อย่างบางครั้งรถม้าจะทำเป็นย่อส่วน ก็ต้องเอา มาลดขนาดก่อน ครับ ส่วนถ้าเป็นรถคันใหญ่นี่จะมีแบบอยู่แล้ว ก็จะเหมือนกันส่วนมากจะเหมือนกันครับในลำปาง
แล้วเริ่มจากยกล้อหรือยังไงครับส่วน
ตัวโครงก่อนตัวถังก่อนครับ
ตัวถังเสร็จแล้วก็ไป
พอตัวถังเสร็จแล้วก็เป็นช่วงล่างล้อแหนบอันนี้นะครับ
ส่วนไหนทำยากที่สุด
ส่วนที่ทำ
ความปราณีตมากที่สุด
ส่วนล้อครับ ส่วนดุมล้อ เพราะว่าการคำนวณซี่ของล้อรถม้าด้านหน้ากับด้านหลังไม่เท่ากัน ครับ
คันหนึ่งใช้เวลาระยะเวลานาน
ถ้าช่างชำนาญก็ใช้ประมาณ 3-4 เดือนครับ แต่ถ้าคือพอไปได้ก็ประมาณ 8 เดือนครับ ถึงจะเสร็จคันหนึ่ง
สำหรับรถม้าที่นิยมใช้ในประเทศไทยในสมัยก่อนมีอยู่ 3 ประเภท คือรถกูบ รถเก๋ง และรถด็อกคาร์ท รถกูบเป็นแบบรถของรถม้าที่คนไทยนิยมใช้กันมากที่สุด เพราะรูปทรงของรถออกแบบให้ลมพัดผ่านสะดวก และผู้โดยสารสามารถเห็นทัศนียภาพได้โดยรอบ ซึ่งเหมาะกับสภาพเมืองที่มีสภาพอากาศร้อน ส่วนที่เราเรียกว่ารถกูบ สันนิษฐานว่าจะเรียกตามลักษณะของหลังคารถที่มีรูปร่างคล้ายกับกูบบนหลังช้าง รถเก๋งเป็นแบบของรถที่มีตัวถังปิดมิดชิดทุกด้าน แต่ด้วยความที่สภาพอากาศในเมืองไทย จึงไม่ค่อยได้รับความนิยม แต่ใช้ได้เฉพาะในรถหลวงสำหรับงานพระราชพิธีเท่านั้นครับ และประเภทสุดท้ายเป็นรถแบบด็อกคาร์ทเป็นรถม้าที่มีขนาดเล็ก มี2ล้อน้ำหนักเบา ไม่มีทั้งเก๋งและประทุนครอบ นิยมใช้ขับเที่ยวหรือบรรทุกสัมภาระเล็กๆ รวมไปถึงยังมีรถด็อกคาร์ทที่มี4ล้อ ซึ่งกลายเป็นต้นแบบของรถม้าที่ใช้ในจังหวัดลำปางถึงทุกวันนี้ครับ มาเยือนถึงถิ่นจังหวัดลำปางทั้งทีนะครับถ้าเกิดจะไม่ให้ขึ้นรถม้าเนี่ยก็คงจะเรียกว่ามาไม่ถึงครับและขบวนรถม้าข้างหลังผมเนี่ยครับก็พร้อมแล้วครับที่จะพาผมและก็คุณผู้ชมนะครับไปชมบรรยากาศรอบเมืองจังหวัดลำปางกันซึ่งนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ครับที่หาสัมผัสที่ไหนไม่ได้นอกจากที่นี่เท่านั้นครับ เมื่อประมาณ 30 ปีที่แล้วรถม้าในจังหวัดลำปางใช้เป็นรถบริการให้ประชาชนโดยสารเที่ยวหนึ่งก็ตกประมาณ 5-10 บาทครับแต่เมื่อมีรถโดยสารที่เป็นรถสองแถวหรือว่าแท็กซี่มาแทนที่รถม้าก็ค่อยๆหมดหน้าที่จากรถโดยสารกลายมาเป็นรถที่บริการนักท่องเที่ยวชมรอบเมืองจังหวัดลำปางแทนครับ ซึ่งเส้นทางที่ผมได้มีโอกาสนั่งรถม้าเที่ยวนั้นเริ่มจากบริเวณสถานีรถไฟลำปางเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังสถานที่แรกนั่นก็คือวัดศรีรองเมืองครับระหว่างทางจะเห็นนะครับว่าผู้คนที่นี่จะเห็นภาพรถม้าวิ่งอยู่บนถนนจนเป็นเรื่องปกติซึ่งรถม้าที่นี่ก็ต้องปฏิบัติตามกฎจราจรทุกอย่างแม้กระทั่งการติดไฟแดงครับ วัดศรีรองเมืองเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างโดยคหบดีชาวพม่าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ปัจจุบันก็มีอายุราว103 ปีซึ่งบนยอดพระอุโบสถบางส่วนของจั่วหลังคาได้ถอดแบบมาจากปราสาทเมืองมันดาเลประเทศพม่าครับ มีเสาที่มีจำนวนเท่ากับครอบครัวของคหบดีที่ร่วมกันสร้างวัดนี้ ภายในนะครับมีพระพุทธรูปที่สร้างจากไม้สักท่อนใหญ่ประดิษฐานอยู่ หลังจากผมกราบไหว้ขอพรพระเป็นสิริมงคลแล้วผมได้นั่งรถม้าต่อมายังพิพิธภัณฑ์หอปูนละกรพิพิธภัณฑ์เมืองของชาวลำปางที่เป็นแหล่งเรียนรู้และค้นหาถึงต้นกำเนิดของนครลำปางภายในมีเรื่องราวตั้งแต่ประวัติความเชื่อว่านครลำปางเกิดขึ้นได้อย่างไรไล่มาจนถึงการกลายเป็นจังหวัดลำปางในปัจจุบันบอกถึงรายละเอียดตั้งแต่ยุคเฟื่องฟูหรือแม้แต่ยุคที่ลำปางตกต่ำสุดๆครับ เรียกว่าถ้าใครอยากจะมาศึกษาประวัติศาสตร์ของเมืองมาที่นี่รับรองไม่ผิดหวังครับ จากจุดนี้เรานั่งรถม้าต่อมายังจุดหมายต่อไปซึ่งระหว่างทางผมได้เห็นวิถีการดำรงชีวิตและบ้านเรือนบริเวณย่านชุมชนเก่าอย่างกาดกองต้าข้ามสะพานรัตนโกสินทร์200 ปีที่ทอดข้ามผ่านแม่น้ำท่าจีนก่อนที่จะถึงวัดปงสนุกเหนือที่เป็นสถานที่สุดท้ายในการทัวร์ครั้งนี้ครับ วัดนี้เป็นวัดที่ได้รับเลือกจากยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกเกี่ยวกับการอนุรักษ์ดีเด่นในปี 2008 ภายในวัดมีเนินเขาพระสุเมรุจำลองซึ่งเป็นเนินดินที่สร้างขึ้นโดยมนุษย์ด้านบนมีวิหารมณฑปไม้หลังคาซ้อน3ชั้นครับ ภายในบริเวณวัดมีศาลหลักเมืองที่เป็นศาลหลักแรกของจังหวัดลำปางรวมถึงพิพิธภัณฑ์โบราณที่มีของเก่าหายากที่ทางวัดจัดแสดงให้ได้ชมกันอีกด้วยครับ สำหรับใครที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศที่สวยงามแบบนี้ลองมานั่งรถม้าแบบผมดูได้นะครับช่วงวันหยุดยาวอย่างสงกรานต์มาเที่ยวชมกันได้เพราะนอกจากเราจะได้เที่ยวสนุกเก็บเกี่ยวความรู้แล้วยังถือเป็นการช่วยอนุรักษ์วิถีและวัฒนธรรมของชาวจังหวัดลำปางไปได้อีกทางหนึ่งครับธนากรชุมทองถ่ายภาพสรคุณตันทวีวิวัฒน์แมงโก้ทีวีรายงานครับ